สวัสดีค่ะ พี่มุ้ยนะคะ วันนี้พี่มุ้ยจะมาแชร์เทคนิคการอ่านชีวะอ่านยังไงให้จำแบบถาวรนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็คือมีปัญหาเรื่องการอ่านชีวะใช่ไหมคะ วิชานี้มันจะค่อนข้างที่ต้องใช้ความเข้าใจค่อนข้างเยอะเลย และบางส่วนเนี่ยจะต้องใช้ความจำเนาะวันนี้อยากจะมาแชร์ 4 step นะคะ ในการอ่านชีวะให้จำแม่นยิ่งขึ้นนะคะ step แรกก็คือการอ่านหนังสือนะคะ แต่ว่าการอ่านหนังสือแบบ step แรกเนี่ยก็คือเป็นการอ่านหนังสือแบบ overview พี่มุ้ยจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นถ้าน้องอ่านบทเรื่องเซลล์เนี่ยนะคะ อย่าเพิ่งอ่านลงรายละเอียดนะคะ ให้สแกนดูคร่าวๆ เปิดทุกหน้าของบทเรื่องเซลล์ไว้ แล้วก็ดูหัวข้อใหญ่ว่าเรื่องเซลล์เนี่ยต้องการจะบอกอะไรเรานะคะ ให้เรารู้คร่าวๆไปก่อนว่าวัตถุประสงค์ของเรื่องเซลล์เนี่ยมีภาพรวมภาพใหญ่อะไรบ้างที่เราต้องรู้นะคะ ถัดมา step ที่ 2 พอเรารู้ภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดแล้วเนี่ยเราค่อยมาใส่รายละเอียด อ่านทีละหัวข้ออ่านแบบละเอียดนะคะ ถ้าใครที่สะดวกการจด short note ตามความเข้าใจของตัวเองเนี่ยสามารถจดตามได้เลย ส่วนใครที่ถนัดการไฮไลท์ตามข้อความในหนังสือนะคะ สามารถทำได้ หรือถ้าใครนะคะถนัดเป็นการวาดภาพตามหรือทำแผนผังเนี่ยสามารถทำได้ใน step นี้ได้เลยนะคะโอเค ถัดมา step ที่ 3 นะคะ ก็คือเป็นการทำข้อสอบนะคะ เชื่อว่าการอ่านหนังสือทุกๆ อย่างเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเราต้องเอาไปทำข้อสอบในสนามสอบให้ได้ถูกไหมคะ step ที่ 3 เป็น step ที่สำคัญมากๆ ในการเริ่มทำข้อสอบ เราอ่านหนังสือมาแล้ว แต่เราจะพาจากการอ่านหนังสือเนี่ยนะคะ มาทำข้อสอบเนี่ย step ที่ 3 อยากให้ทำข้อสอบแบบแยกบทไปก่อนนะคะ อย่างเช่น เรื่องเซลล์ทำไปเลย100ข้อ พันธุศาสตร์ทำไปเลย100ข้อนะคะทำโฟกัสแค่บทเดียวไปก่อน เพื่อประเมินความเข้าใจหลังอ่านว่าเราอ่านแต่ละบทไปเนี่ยเข้าใจหรือเปล่านะคะทำถูกกี่ข้อเนาะ step สุดท้าย step ที่ 4 นะคะ ก็คือการทำข้อสอบแบบคละบทหรือรวมบทนั่นเอง เปรียบเสมือนการสอบในสนามสอบจริงเลยก็คือ100ข้อเนี่ยนะคะ ข้อที่ 1 อาจจะเป็นเซลล์ ข้อที่ 2 อาจจะเป็นพันธุศาสตร์ ข้อที่ 3 อาจจะเป็นระบบร่างกายนะคะ เพื่อประเมินความมั่นใจทีว่าที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราจำได้หรือเปล่า หรือเราทำความเข้าใจได้ทุกบทหรือเปล่านะคะ ก็เป็น 4 step ที่หวังว่าจะช่วยน้องๆได้มากขึ้นนะคะ